ครับเราก็มาต่อในคลิปนี้เลยนะครับเป็นคลิปร่วมกันทายผล3ตัวบนนะครับของรางวัลที่1งวดประจำวันที่1เดือน6ปี59นะครับ หมดเขตการทายผลนะครับวันที่31เดือน5นะครับปี59เวลา 24 นาฬิกานะครับ ตอบกันมาได้เลยนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆคิดว่าเลข3ตัวบนรางวัลที่1งวดที่จะถึงออกอะไรนะครับ ขอเพียงคนละ1ข้อความเท่านั้นนะครับ คนละ1ข้อความหากคนไหนตอบมา2ข้อความถือว่าเป็นโมฆะนะครับ แม้ว่าจะตอบถูกก็ขอให้เป็นโมฆะนะครับจะได้โอกาสให้กับสมาชิกท่านอื่นนะครับคนละ1ข้อความนะครับ ส่วนรางวัล <coughs> สำหรับผู้ที่ทายถูกนะครับรอบนี้ผมก็จะเป็นชุดเดิมครับชุดเดิมก็คือ หลวงปู่ทวดเม็ดแตงปี55ครับหลวงปู่ทวดเม็ดแตงปี55พร้อมด้วย ขุนแผนหลวงพ่อคูณนะครับขุนแผนหลวงพ่อคูณพิมพ์เล็ก แจกกรรมการ ด้านหลังฝังตะกรุดเงินนะครับ ก็จะเป็นอีกองค์หนึ่งก็จะเป็น พระสมเด็จนะครับสมเด็จวัดระฆัง รุ่นสร้างอนุสรณ์122 ปีนะครับ สมเด็จพุทธจารย์โตนะครับ พรหมรังสีวัดระฆังนะครับสร้างเมื่อวันที่22มิถุนายนนะครับปี2537รอบนี้ก็จะมีแค่2ท่านนะครับที่เป็นผู้โชคดี จะได้รับท่านละ3องค์นะครับท่านละ3องค์ก็คือ1ชุดจะมี3องค์ มีทั้งหมด2รางวัลนะครับมีทั้งหมด2รางวัล ก็ให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเลขที่ ผมคำนวณเอาไว้หรือว่าจะเป็นเลขที่เพื่อนๆชอบหรือว่าจะเป็นเลขของอาจารย์ท่านอื่นก็ได้นะครับ เรามาร่วมสนุกกัน ว่า ทายผลรางวัลดูว่าจะมีเลขอะไรมากันบ้างนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ กด Subscribe ไว้ก่อนนะครับหรือกดติดตามไว้ก็ได้เพราะว่าเพื่อนๆจะเข้ามาอยู่ในเป็นสมาชิกในห้องสูตรคำนวณหวยนะครับก็ลองดูซิว่าเพื่อนๆชอบเลขไหนเลขในใจ เลขที่ของอาจารย์ท่านอื่นก็ได้นะครับเอามาตอบทายผลกันดู สำหรับคนที่ตอบถูกนะครับผมก็จะมีข้อความทักไปแล้วให้เพื่อนๆตอบกลับมานะครับว่าให้ผมจัดส่งไปที่ไหนนะครับชื่อที่อยู่ ไม่ต้องห่วงครับเรื่องค่าส่งผมส่งให้ฟรีครับผมส่งให้ฟรีเลยแล้วผมจะส่งเป็นแบบ EMS ไปให้เพื่อนๆเลยนะครับ สำหรับท่านที่โชคดีคุณ ชื่อที่ใช้ใน YouTube นะครับคือ PP ใช่ไหมครับถ้าเกิดได้รับพระแล้วก็ ส่งข่าวมานิดนึงได้ไหมครับส่งข่าวมาหน่อยผมก็ยังคาใจอยู่ครับว่าพระผมส่งให้เพื่อนๆได้ถึงหรือยังนะครับถึงหรือยังผมก็เองก็อยากจะรู้นะครับตอบกลับมาให้ผมหน่อยนะครับขอบคุณมากครับผม